สวัสดีย่ามมือเลี้ยงครับพี่น้องคร
ครัับพี่น้องครับโอ้
บอ้อ หลังเวทีครับ เสียออกแล้วก็พระเอกเต้
ครับ โอ้ยเจ้
พากันมากินลูกชิ้นเพราะว่าทีมตลกว่าสั่นเพราะใด
ยางยางเป็นข้างนอก
เป็นจะได
เพราะว่าไอ้กับน้อง
เต้
เนี่ยหน้าตาเออคือแปลก
สองคนเนี่ย ก็ไงครับน้องทุย <laughs> เสียออก มีมาไล่อยู่ห้าร้อยคะแนน
ครับ ขอบคุณครับ
อ่า
พี่พี่พี่ธนพัฒน์
ธนพัฒน์
อ่าไล่สดมานำทางคนว่าให้ไอ้ทีมตลก
โอ้
ตลก
มาเนอะตัวนี้
หาคน
หาคน
จานร้อยก็ห้าร้อยเสียว่าก็ห้าร้อย
ครับ
แซกกี้เอ็ดดี้ผู้ละห้าร้อย
โอ้บ่แถมพระเอกจะคนบ่ครับ
อันแม่ของแก้วเจ้าคือบ่เห็นผู้มือนี่แต่เก่าเราสิทักมาหาก่อนได้แม่ของแก้วไหมพระเอกเต้เป็นจะไหนหมานบ่มาเนี่ย
นะพระเอกต้องมานะแม่เนาะ
พอได้อยู่พอได้อยู่พระเอกเต้กับพอได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าทีมตลกเขาก็ได้ผู้ละห้า
ครับ
ห้าร้อยคะแนนนี่ละ
ขอบคุณเป็นหลาย ๆเด้อครับ
ครับขอบคุณครับพี่ธนพัฒน์นะครับ เอาคลิปนี้สิพาไปหา ผู้ที่ได้มาไล่มีไผเนี่ยทีมตลกนะครับ เอาเปิดไล่สดทัอดมาราธอนแต่ว่าไล่สดวะ
คร บ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พวกข่อยท้ายตะกี้บ่ดอกไล่สด
ขอบคุณพี่ธนพัฒน์เหมือนกันนะครับ
โอ้
พี่ธนพัฒน์
ยกระไดกัน
เอ่อ
อ่าคือกันทั้งนั้น
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณมากมากๆเลย
อันนี้ครับพี่ธนพัฒน์คือกันเท่าไรห้าร้อยคะแนน
ห้าร้อยคะแนนเหมือนกัน
ห้าร้อยคะแนนเสียอ้อก็ห้าร้อยคะแนน
แล้วก็มีของเสียว่าด้วยนะครับนี่หนึ่งห่อนะครับ
ใคร ครับอะไรครับ
เสียว่า
อย่า
แม่ครับ
แซ่บปะ
แม่
ใส่อันแซกกี้อดีนั่งอยู่ใส่เห็นปะ
ยังมาท่านไหนมา
เอา
ส่วนมากจะการเปย์อยู่รอในข้างในล่ะ
โอเค เดี๋ยวบ้าพี่น้องรออีกจักคลิปก่อนพี่น้องเพราะว่าไล่สดภาพมันเบลอร์ก็เลยถ่ายเป็นคลิปเอาจังมาอัพโหลดลงเอา
ครับ
คันไล่สดภาพมันบ่ได้กันโทรศัพท์ปล่อยห่าง
วันนี้ก็
เอาพากันกินอยู่นี่ละ
ไป
ไปไปบอกเขาก่อนว่ามีผู้ใดเนี่ยเพราะว่าบ่ได้กดเงินสดมาสิเอาโอนผ่านบัญชีให้พี่น้องนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตครับ ตามหาทีมงานสวัสดีค่ะ โอ้ยเสื้อ เสื้อของทีมงานดาวลูกไก่พ่อพ่อร้อยฝากไว้กับน้องเอิญเพราะว่าคุณพี่สมเกียรติหรือว่าพ่อสมเกียรติให้ห้าตัว
พ่อสมเกียรติ ว้าว
ครบทุกคนเลย
โอเค ขอบคุณนะ
โอเคนะครับอืมฝากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพ่อค่ะ
ฝากให้น้องไนท์ด้วย
โอเคขอบคุณพ่อสมเกียรตินะคะ
โอเคอยู่กับน้องเอิญนะ เสื้อบักหน้าลานะครับหายไปแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเราหาคลิปนี้ของพี่ธนพัฒน์นะครับ ที่เพื่อนไหนรางวัลนำใจมาไปบอกทีมงานก่อนเพราะว่าจะรอจะได้โอนให้นะครับ อ่า
อุ้ยคุณน่ะ
อันนี้ขนส่ง
ค่ะ
ขนส่งห้าร้อยคะแนนจากพี่ธนพัฒน์ยายพวงกับยายดอนได้แล้ว อยู่เพชรบูรณ์เพิ่นว่า
ว้ามันนี่ว่าได้ยังบ่ค่ะ
เพิ่นว่าได้อยู่เพชรบูรณ์แล้วเอา
ขอบคุณค่ะ
เอาไอ้สู้มาท่านได้ก่อนเพิ่นว่านะครับ ก็มีมี
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ธนพัฒน์นะคะ
มีมีทีมตลกนะครับขนส่งห้าร้อยนะครับ เดี๋ยวโอนให้เด้อเพราะว่าไม่ได้กดตังค์มา เบิดแล้วครับลูกสิ้นยายพวงปาดโถ่
ว่าได้ขายเลยพี่น้องถือตั้งคนเมา
คักคักคัก ปาดผู้ใดเนี่ยเดี๋ยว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 ทีมงานไหนเนี่ยทีมงานไหนเนี่ยทีมงานไหนเนี่ย มามามารายงานตัวหน่อยทีมงานไหนเนี่ย แม่น้องนิดปาดว่าแม่นนั่นหมอลำมาใหม่แม่นอันนี้แดนเซอร์เหรอโอ้แดนเซอร์จะไหนมาคือหมอลำแต่บัดนี่ปาดมีแต่คนหนารักซื้ออย่างในลูกมามามาจากทีมอะไร
บางโคนมาจากบางโคน
ตังโคนแม่เอามาบ่
เป็นพี่สาวน้องนิก
อ๋อพี่สาวน้องนิดทีมงานแดนเซอร์
จ้า
ว่าแม่นหมอลำมีซื้ออย่างแน่สิเด้เอ้าเราเป็นหมอลำเราอย่าอายกล้อง อย่าอายกล้องลูกอย่าอายกล้อง
แม่นหมอละ
เออบ่ได้หมอลำบ่บ่ได้มาไล่เด้อสันเออบ่ได้มาไล่เด้อตันแม่แม่เจ้าว่าแดนเซอร์ว่าสันว่า เห็นกล้องอายฉะนั้นก็เลยว่าบ่ได้มาไล่เด้คันเป็นหมอลำซะดอก สรุปเป็นแดนเซอร์ไหมลูกไม่ได้เป็นมาเที่ยว โอ้ซะบอกเพิ่นอายกล้อง แม่น้องนี่ แม่เพิ่นก็ว่าอันมาเป็นแดนเซอร์ว่าซั่นบ่ได้แท้น้องมาเที่ยวซื่อ
พี่สาวเพิ่น
เออพี่สาว
พี่สาวเพิ่นกับเป็นหางเครื่องจ้ะเป็น
แน่
อันอันไหน
โอ
ลำซิ่ง้
โอ้ครับครับโอ้
พี่นากับมาอยู่
โอเคมาอยู่น้ำกันเนาะพี่หนาเนาะเอาพี่หนาจังว่ากันพี่น้อง แต่ว่าปีนี้อายกล้องซะก่อน ไปจวด โอเคเด้อคนส่ง
โอเคค่ะ
เออเดี๋ยวโอนให้เดี๋ยวโอนให้
เจอนักดนตรีนะคะ
ยายพวงยายพวงกับยายดอนได้แล้วเพิ่นว่าพี่ธนพัฒน์เพิ่นว่าอยู่
จ้า
อยู่เพชรบูรณ์
ขอบคุณค่ะ
ครับลูกสิ้นกับเบิดแล้วครับพี่น้องพ่อพ่อขายแล้ว ไปเหมามาอีกสองรถตู้สวัสดีครับลูกพี่ สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับคุณพ่อครับปาดเจ้าเอาขึ้นไปทั้งห้านพอดีมึงดูยายพวงเราขึ้นทั้งห้านพี่น้องปาดเอาไปให้นักดนตรีเอาขึ้นมาทั้งห้านเลย ไม่งั้นนำคนเราขึ้นมาก่อนคลิปนี้เนี่ยย่างทั่วเลยก่อยบัดนี้ปาดเอาขึ้นมาทั้งห้านเลยมาเอาลูกศิษย์ขึ้นมาให้ทั้งห้านเลยว่าท่านนักดนตรี
มือเบียดมันที่สองประมาเอาไว้อยู่บอก
โอ้ยไปเอาไป
ไอ้มือเบ็ดหนึ่งก็ได้
เออให้มึงเม็ดหนึงก็ได้นี่โน่ว่า
เอาหนาน้อยก็ได้ค่ะ
ขึ้นมาทั้งหันเอา
ใช่ยาย
ปล่อยขึ้นได้ล่วงขึ้นมาทั้งเพิ่น
รับจางที่ทางจานจานดำอันได้มือได้เดี๋ยวลองมือได้เอาไปเล่นเรือโลด
ฮ่าเออได้ไปเดินตามหาอันไปบอกแอดดี้สักกี้ก่อนจักแมันอยู่ใสมาละบูนี่ คือว่าท่านเห็นรถ โอ้คิวสี่สีหน้านวลนำหาเตียนแอดดี้แซกกี้ก่อน อยู่ใส่เนาะแอดดี้แซกกี้อยู่ทางไหนเนาะแต่เก่าสิอยู่ส่งพี่เนาะบ่เห็นแล้ว เขามาในงานไปซะดิอาจารย์ เห็นเขาบอกแอดดี้แซกกี้บ่
เขาเห็นไผเลย
มีอยู่ใส่เนาะมันนี่เนาะสุดแล้วเบิดแล้วเตียนก็ดี เอ็ดดี้เซกี้ยังไม่เห็น เดี๋ยวจังน้ำหาเพราะท่านคำอะไรดอก อีกจะหน่อยอีกจะหน่อยพี่น้อง ว้ายหลังเวทีพี่น้องครับตอนนี้นะครับ เสร็จแล้วว่าแล้วล่ะเหลือตั้งแต่นักดนตรีตั้งของตั้งหยังแล้วก็สีเซ็กเศร้านะครับเดี๋ยวจะลอยสิไปไล่สด ให้เบิ้งอยู่นะครับทางเพจน้ำนะครับพี่น้องถ้าติดตามเพจน้ำเด้อเพจกะเพจร้อยชาแนลคือกันกับซื้อซื้อซื้อกันกับยูทูบนี่แหละนะครับส่วน Facebook ส่วนตัวนั่นก็คือ Facebook หลอยวันแมนโชว์ในหน้างานนะครับ วันนี้มีไลฟ์สดเหมือนเดิมนะครับเดินมากว้างเลยพี่น้องอ่าเดินกว้างเลยเดินกว้างเลยนะครับ บรรยากาศสุดยอดเลย ติดเล็บติดติดแม่น้ำโขงพี่น้องอำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬเนี่ยเพิ่นสิติดแม่น้ำโขงเลย อันนี้บนเวทีนะครับ
กินเบิร์เราเด้ล่ะ
ฟืนไฟติดแล้วครับพี่น้อง อะเครื่องเสียงดังแล้ว โอ้น้ำหาตัวยากครับเนาะน้ำหาตัวยากครับเนาะคนเนาะ
ของกามาไปนอนอยู่บ้าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่น้อง
พากันไปใส่มาเนี่ยนี่
เอาหังตามมานั่นอยู่
ตามยังอะตามหุง
ตามมานั่งอันแซงมาขอบคุณเพิ่นได้เนี่ย
พี่ธนวัฒน์แซกกี้ไม่ใช่หรอเอ็ดดี้ห้าร้อยคะแนน
ขอบคุณพี่นวัดธนวัฒน์ครับผม
ขอบคุณครับ
พระเอกเบลถ่าสักวัน
ขอบคุณพี่ธนวัฒน์นะครับ
อัดเตรียมตลก
ครับผม
แต่ว่าไอ้อดีแล้วใจดีแล้วแบ่งให้ผมอีก
โอเค จัดไปสั่นก็เดียวนั่นเออผู้ละห้าบาท
ข่าวลอย
อ่าผู้ละห้าร้อยคะแนน
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
นะครับ เดี๋ยวสิโอนให้ฝากให้แซกกี้นะ
ให้ร่ำร่ำเรื่อยๆสวยๆงามๆครับ
แซกกี้ห้าร้อยเอ็ดดี้ห้าร้อยขนส่งห้าร้อยจานร้อยห้าร้อยเสียอ้อห้าร้อย
ครับผมโอ้ดีครับขอบคุณหลายๆครับ
นะครับ พี่ธนวัฒน์นะครับผมอ่า
ครับร่ำๆเรื่อยๆครับ
ดีโดทายรอบนาดีโด
เสียออกเอาเสียออกเอาอยู่ว่าขับหาลอย
กับเบล เสียออก
แล้วคืนคนหนึ่งไหม
เสียออกคนเกินคนเกิน
ต้องสองร้อยห้าสิบมันถึงเสียว่า
อัน อันงานนาว่าเซ็ตจังซี่ไหม
จะจ้างไหนอ่ะ
บ่มีแนวขายน้ำเขา อยากเก็บสร้อยจูกองไหมคือจังป่าเซมอนนี่ไหม
เห็ดถ้าอยู่กองขายบ่
เออกองกองละร้อยไหมเออเฮ็ดงานละสิบกองพ่อ
โอ้
งานละสิบกองเบิดแล้วเบิดเลยไหม
มาแล้วมาเลย
เออพระเอกเต้เด้อวนนุนเด้อ
นะครับ
สร้อยจุ
ซอยจูแถมเขา
อ่า
เสียดงานละสิบกองสิบกอง
มื่อนี้ก็จะต้องไปกินแต่เนื้อกินเลย
ต่อไปร้อยซอยจุจังไรเด้อพี่น้องคนซื้อให้ที่ว่าผิดบ่
เด้ โอ้
ผมก็จะมาขายกันเหมือนซอยจุ
แม่นแม่นแม่นร้อยซอยจุ
เค็มอีกแล้ว
แถมเขา
อืม
เค็มเมนูซอยจุอีกนะครับ
สองสอบของเบรกตีแถมเขาสองสอบครับ
มาถมาถามข่าวจานลอยครับพี่น้องครับ เห็นว่า
เสียดเสียด
ชอบผู้หญิงตัวเล็กๆกันมา
เอ้าคือเห็นไว้แท้
เออ ว่า
เอ้าคือเห็นไว้แท้อ้
ว่า
มาได้แทก
าว
พี่น้องมาได้แทกไปน้ำกันลอยมากกันครับ
มามา
นานเสียออกอ่ะ
บอกว่ากัน เซกี้
มาขอบคุณเพื่อนนะ
มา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 ขอบคุณได้ไส้ได้เนี่ยพี่ธนวัฒน์
อ่าคนไหนมาได้มาให้ห้าร้อย
อ่า อร่อยทีมตลกทีมตลกเพิ่นเพิ่นโอนเขาบัญชีนี่แหละ
มาได้ขวัญเอ้ยว่าจิ
เออ
เดี๋ยวสิโอนในเอดดี้แหละให้เจ้าปันกันเอา
โอ้ ย
ขอบคุณขอบคุณครับพี่ธนวัฒน์ครับ
ครับพี่ธนวัฒน์นะครับ
ให้เจริญรุ่งเรืองลำลำรวยๆเด้อขอบคุณหลาย
ครับ
ห้าร้อยนี่ผมมีใส่ฮอดมือเศร้าบ่
ขอบคุณหลายครับ
ปอดไว้
บุ
อร่อยนี่ ผมอยู่ใส่ได้
บ่บู
ม่อมมือบ่บุ
แต่ว่าแต่ว่ากะเพิ่นก็ให้ยายดอนกับยายพวงนั่นล่ะมืออยู่เพชรบูรณ์ทีมตลกบ้านนี้ก็เหลือเฮาเพิ่นก็เลยว่าเอามานี่เพิ่นก็เลยให้
ครับครับ
ครับถือว่าเป็นโอกาสดีนะถูกต้อง
แต่ว่าทีมพระเอก ทีมพระเอกการนาลาต่อไปเด้อทีมพระเอกเด้อนาลาต่อไป
พระเอกอะมันยังเอาไป
มาตัวข้างแรกนี่
แม่นอยู่
เนาะตะกี้เห็นแต่ไรยางแจกผู้นั้นผู้นี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะ
เออ
ได้แล้วเฮาบ้านนี้ได้แล้ว
นี่แหละ
ได้แล้ว
บัดนี้ละบัดทางข้างที่จรวดมา
ได้แล้ว ว่า
เอาไปเรียก
ขอบคุณครับไอ้ธนวัฒน์นะครับขอบคุณหลาย
จังข้างมานะ
ๆ ครับคลิปนี้ก็
ขอบคุณครับ
เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้อง
ครับผม
อย่าลืมนะครับเด้อหลอยสร้อยจุสิเริ่มงานนานี่ละงานเมืองคนนี่ละเริ่มเลย
อ่า
เอาแท้ดีอยู่
อ่าหลอยสร้อยจุเมื่อละสิบกองก็
เฮ้ยเนี่ยยังเลย
เฉพาะวันที่ออกงาน
เฮ้ยเนี่ยยัง
เนื้อหมาอุ้ยเนื้อง่วนี่ละ
ว่าเจ็ด
เออ
เราไม่อยากเรียนไปเราเรียนของเรา
เออ
ลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่งอ่ะโอเคครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บไปมาไปเรื่อยครับผม
ลำลำเรื่อยๆเด้
จวดจวดจวดขอบคุณไอ้ไส้ครับ
อ